แล้วเกมนี้คูณมันโหดโหดอุ้ยมามาโอ้ฮะหมื่นเก้าโอ้โห มาไม้เดียวแบบงงๆโอ้โหอะไรครับเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม หรือควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อ
ก็สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับวันนี้อยู่กับบังหมูปั่นแตกอีกแล้วเช่นเคยกับสล็อตของค่าย pg นะครับโอ้โหวันนี้มากันในเกมสาวถ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุน หนึ่งพันสองร้อย นะโอ้โหถือว่าค่อนข้างโคตรจะเยอะเลยนะครับถือว่าโหดพอสมควรนะสำหรับบางคนนะครับสำหรับบางก็โหดอยู่วันนี้บางขอแบบกำไรเน้นๆเลยละกันนะสำหรับทุนเยอะนะครับเปิดไปไม้ละสามสิบก่อนนะจัดไป สาวถ้ำสาวถ้ำมาหน่อยโอ้โหสวยๆเลยคูณสอง แล้ว สวยๆเลย คูณสามมาจังหวะนี้โอ้โหมาคูณสี่มา ยังเงียบอยู่นะคูณสี่ ยังไม่มีอะไรครับ จัดไป ลองดูตรงนี้ก่อนนะใจเย็นๆนะแล้วโอ้โหมาแล้วสวยๆเลย แล้วมาอีกทีหนึ่ง จังหวะนี้คูณห้ามาอีกทีหนึ่งโอ้โหสวยคูณหกมาอีกทีอุ้ยทั้งกระดานโอ้โหแปดพันแต่ครับโอ้ โอ้โห มายังไงเอ่ย โอ้โหเก้าพัน เก้าพันสี่ครับ โหดจัดเลยนะอันนี้คือโหดจัดนะ มาละสามสิบเท่านั้นนะครับ บอกเลยวันนี้มาแบบทุนหนาๆเลยอ่ะเดือดเดือด คูณสี่ไปจังหวะนี้เคทั้งกระดานไปอีกทีนึงคูณห้าก็มาอ้าว โธ่ นึกว่าจะมา ห้าพันเก้าครับ ไม่เป็นไรไปต่อได้ โอ้สะอึก ยังไหวอยู่ครับบังยังไหว ได้มาไม้นั้นก็แบบถือว่าเยอะแล้ว เดี๋ยวเพิ่มไม้ด้วยแล้วจังหวะนี้ก่อน แปดพันหกร้อย ครับโอ้โห แล้วยังไงต่อคอมโบคอมจอยสีเขียวก็มา scatter ขาดสองตัว แล้วสีชมพูมาไหมไม่มาครับไม่แน่วะ ไม่แน่โอ้โหจบละ โอเคแน่ละ เก้าพันสี่นะครับโอ้โหไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวบังเพิ่มไม้แล้วกันนะเดี๋ยวจบไม้นี้ก่อนครับ โอ้โหอ้าววายมาแบบนี้ก็สวยดีครับสีม่วงทั้งกระดานแบบนี้ก็สวยดีโอ้โห รู้เรื่องไปดี คูณหก จบสักก่อนนะ สี่พันเก้า นะครับโอ้โหตอนนี้กำไร สามหมื่น ไปแล้วนะ โหดจริงครับ ไม้ละร้อยครับไป ไปต่อเลย แล้วเกมนี้คูณมันโหดโหดทุยมามาโอ้ฮะหมื่นเก้า โอ้โห มาไม้เดียวแบบงงๆโอ้โหอะไรครับเนี่ย บางกำลังจะพูดว่าเกมนี้มันคูณโหดอยู่แล้วนะ ดูจากคูณที่มันเพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ยแบบ ตึงอ่ะคือตึง ดูสีฟ้าจังหวะนี้เต็มกระดานเลย สีฟ้าเต็มกระดานเลยจังหวะนี้ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดครับโอ้โหสองหมื่นเจ็ดไปดี รู้เรื่องเลยนะ รู้เรื่องขนมเบื้องนะครับ โอ้โห สองหมื่นแปดพัน ทำไปได้ โหดเกิน มา แล้ว แล้ว combo ต่อ ยังอยู่ครับ แล้วยังอยู่ combo ต่อ แล้วยัง combo ต่อไปอีก สวยๆ แล้ว โอ้โห คิวทั้งกระดานแบบนี้ครับ หวานเจี๊ยบเลย แล้ว โอ้โห พันเนอร์ พันเนอร์ แล้ว โอ้โห combo โหดจริงครับ บางบอกเลยว่าโหดจริงๆครับ คูณสิบเอ็ดไปแล้วอะ แทบไม่เคยเจอนะ ถึงคูณสิบเอ็ดเนี่ย สาวทำสิบสองแล้ว โอ้โห แสนแตกครับ แสนแตกครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะ โอ้โห เอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ บางว่าบางน่าจะพอใจแล้วสำหรับเงินแสนนะ โอเคแล้ว ไม่ต้องการไปมากกว่านี้แล้ว อื้อหือ ดู combo ดู combo มันโหดจริงๆ โอ้โห ดู เราจะไม่โลภมากนะครับ โลภมากลาภหายนะครับ เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวเอา โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมสาวถ้ำของค่าย pg นะครับ ถ้าใครชอบอยากลองเล่นแบบบังครับ ลองดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้บังไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ